กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครราชสีมา ขอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเพื่อกรุณาทราบดังนี้ ด้านการรักษาความสงบภายในประเทศ การสร้างความรักความสามัคคีปรองดองของคนในชาติ เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 เวลา 7 นาฬิกา ร้อยโทชัยรัตน์ชัยสิงห์ รองหัวหน้าฝ่ายแผน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กมช กรมนจังหวัดนครราชสีมา ลงพื้นที่ดำเนินโครงการเสริมสร้างเครือข่ายและจัดทำแผนปฏิบัติการ ด้านเสริมสร้างความรักความสามัคคีของคนในชาติ กิจกรรมเสริมสร้างเครือข่ายผู้นำชุมชนประจำปีงบประมาณ 2568 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองว่า อำเภอบัวลาย จังหวัดนครราชสีมา โดยมีนายทนพิรักษา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองว่าเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสารถูกต้องให้กับประชาชน รวมทั้งสื่อสารข้อมูลของภาครัฐ ให้สื่อไปถึงประชาชน ให้รับรู้ถึงการดำเนินงาน และรับทราบข่าวสาร โดยผ่านการมีส่วนร่วมและปรึกษาหารือในชุมชน อีกทั้งเพื่อให้รับทราบปัญหาของกลุ่มอาชีพในชุมชน และนำมาบูรณาการแก้ไข ร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับประชาชนแต่ละพื้นที่ การเสริมสร้างความมั่นคงของมนุษย์และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา พันโทบุญชัยวัสุนันท์หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานบุคคลและส่งกำลัง เข้าร่วมกิจกรรม วันชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านชลบประจำปีงบประมาณ 2568 ณ หอประชุมเปรมติณสูลานนท์ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา โดยมีนายสุรพันธ์ศิลปสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธาน ซึ่งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชลบเป็นราษฎรอาสาที่ผ่านการฝึกอบรมตามหลักสูตรที่กำหนดได้รับการแต่งตั้งจากนายอำเภอให้ปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยในหมู่บ้าน และทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานตามกฎหมายว่าด้วยลักษณะการปกครองท้องที่ชลบถือเป็นกำลังภาคประชาชนที่สำคัญอย่างยิ่งในการเสริมสร้างความมั่นคงภายในระดับรากฐานของประเทศ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละอดทนทุ่มเทแรงกายแรงใจ โดยไม่ได้หวังผลตอบแทน ทั้งนี้จังหวัดนครราชสีมาได้ดำเนินการจัดตั้งชลบครอบคลุมทั้ง 32 อำเภอ 3,377 หมู่บ้าน รวมกำลังชลบในจังหวัดนครราชสีมา มีจำนวนมากกว่า 18,700 คน ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคง การป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 เวลา 18 นาฬิกา พันโทบุญชัยวัฒนันท์หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานบุคคลและส่งกำลังพร้อมด้วยเจ้าที่กปมกรมนจังหวัดนครราชสีมาบูรณาการร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบสถานประกอบการตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เป็นอาคาร 3 ชั้น 4 ห้องนอนหลังจากส่งสายลับเข้าล่อซื้อบริการทางเพศ พบว่ามีการแฝงการขายบริการทางเพศจริง ทั้งนี้สืบเนื่องจากการแจ้งเหตุผ่านศูนย์ช่วยเหลือสังคม 1300 แจ้งว่าร้านนวดแห่งนี้มีพฤติกรรมแฝงลักลอบขายบริการทางเพศให้กับกลุ่มร่วมรักร่วมเพศ โดยเปิดเป็นร้านสปาบังหน้า จึงวางแผนปลอมตัวเป็นลูกค้าไปใช้บริการ พบว่ามีชายสัญชาติลาวจำนวน 5 คน สัญชาติไทย 1 คน อายุประมาณ 19-25 ปี พร้อมเจ้าของร้านคอยให้บริการกับลูกค้า จากการสอบสวนเบื้องต้น ผู้ให้บริการยอมรับว่าได้ขายบริการทางเพศจริง จึงควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครราชสีมา เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2568 เวลา 13:30 น.พันโทบุญชัยวัฒนุนันท์หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานบุคคลและส่งกำลังเข้าร่วมประชุมคณะทำงานการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมชุมชนจังหวัดนครราชสีมาเพื่อเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัยในห้วงฤดูฝนปี 2568 และรองรับแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครราชสีมา พ.ศ. 2564 ถึง 2570 ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ห้องประชุมหลวงพ่อคูณบริสุทธโธชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาโดยมีนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผอ.รมน.จังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัยในห้วงฤดูฝนในปี 2568 และการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัยจังหวัดนครราชสีมาการติดตามสถานภาพอากาศและแนวโน้มสถานการณ์ฝนในปี 2568 จากสถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดนครราชสีมาการตรวจสอบการสกัดกั้นและป้องกันการลักลอบลำเลียงยาเสพติดเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 เวลา 8:30 น.พันโทบุญชัยวัฒนุนันท์หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานบุคคลและส่งกำลังพร้อมด้วยกำลังพลกรมน.จังหวัดนครราชสีมาจำนวน 21 นายเข้าร่วมตรวจสารเสพติดในร่างกายตามนโยบายโคราชสีขาวเพื่อป้องกันมิให้ข้าราชการพนักงานลูกจ้างและบุคลากรในหน่วยงานราชการและรัฐวิสาหกิจเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยกำหนดจัดให้มีการตรวจสารเสพติดในร่างกายของบุคลากรให้ครบทุกหน่วยงานณหอประชุมเปรมติณสูลานนท์ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาผลการตรวจกำลังพลทั้งหมด 21 นายไม่พบสารเสพติดแต่อย่างใดเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2568 เวลา 22 น.ร้อยเอกโยธิน กลิ่นบุหงาเจ้าหน้าที่ธุรการฝ่ายการข่าวพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กรมน.จังหวัดนครราชสีมาบูรณาการร่วมกับปกครองจังหวัดนครราชสีมาสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาและสำนักงานสรรพสามิตลงพื้นที่จัดระเบียบสังคมออกตรวจสถานบันเทิงสถานประกอบการร้านค้าร้านอาหารเพื่อป้องปรามปราบปรามการกระทำผิดตามพรบอาหารการจำหน่ายสุราในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาและการแก้ไขปัญหายาเสพติดในการนี้ได้ตรวจสถานประกอบการจำนวน 5 สถานประกอบการผลการปฏิบัติไม่พบผู้กระทำความผิดกฎหมายแต่อย่างใดการปฏิบัติอื่นๆเป็นไปด้วยความเรียบร้อยด้านอื่นๆเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกาพันเอกพงกิจรุจิโยธินรองผอ.รมน.จังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กรมน.จังหวัดนครราชสีมาร่วมให้การต้อนรับพลตรีเอกรัตน์ขำพักรองผอ.สป.1 กรมน.และคณะในโอกาสเดินทางตรวจเยี่ยมติดตามประเมินผลแผนงานโครงการประจำปี 2568 ตามโครงการสร้างความมั่นคงในสถาบันหลักของชาติและสร้างความรักความสามัคคีของคนในชาติณห้องประชุมกรมน.จังหวัดนครราชสีมาและได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนบ้านเสมาตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาโดยมีนางจันทรากรนาดีผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมด้วยผู้แทนส่วนราชการคณะครูบุคลากรการศึกษาให้การต้อนรับและลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านศรีเจริญชัยตำบลโบสถ์อำเภอพิมายเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 เวลา 3 นาฬิกาพันโทบุญชัยวัฒนุนันท์หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานบุคคลและส่งกำลังผู้แทนรองผอ.รมน.จังหวัดนครราชสีมารับมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคจากนางกุลทรัพย์ชื่นโกสุมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาและคณะเป็นผู้มอบสิ่งของที่ได้รับจากผู้ประกอบการและพี่น้องประชาชนพร้อมส่งมอบของ ให้กับมทบ 21 ค่ายสุรนารี โดยมีพลตรีอรรถชัยรักษาสินผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 21 เป็นผู้แทนแม่ทัพภาคที่ 2 รับมอบสิ่งของเพื่อนำไปมอบให้กับทหารที่ปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศชายแดนไทยกัมพูชากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครราชสีมา มุ่งมั่นบูรณาการประสานงานเป็นเลิศเชิดชูคุณธรรม ผู้นำความมั่นคงดำรงความสามัคคี